วันนี้เราจะมาทำมักกะโรนีผัดนะครับ ก็เอาเส้นก่อนนะครับ เส้นที่อยู่ในตู้นะครับ เส้นดีหรือจะเป็นก้อนดี เอาเป็นเส้นก็ได้นะครับ เส้นเราใส่สปาเกตตี้นะครับ เราทำสปาเกตตี้ดีกว่านะครับ นี่ จะมาถึงเตาเรานะครับ เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เปิดแก๊สนะครับ เรามาเตรียมกระมังไว้ก่อนนะครับ ใส่น้ำ เอาลูกนี้ก็พอนะครับ ขนาดนี้ก็พอไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ก็ต้องตัดเส้นออกนะครับใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็รอน้ำเดือดนะครับ ผัดสปาเกตตี้นะครับ ไม่ใช่มักกะโรนีเป็นสปาเกตตี้นะครับ ครับน้ำเดือดหรือยังครับ ยังนะครับ รอก่อนนะครับ ครับเดือดยังครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มมีไอขึ้นแล้วนะครับ ไอขึ้นแล้วเราจะใส่เส้นมักสปาเกตตี้ไปนะครับ วันนี้เราจะเริ่มใส่ เส้นสปาเกตตี้ไปแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้แข็งๆนะครับ ประมาณนี้พอครับ เราก็ใช้ กดลงไปนะครับ ก็ให้เส้นมันนิ่มนะครับ เส้นมันนิ่มแล้วเราค่อยเอาขึ้นนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ เส้น ยังแข็งอยู่เลยนะครับ สักพักใหญ่ๆนะครับ ไฟก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่แรงมากไม่อ่อนมากนะครับ ในการ ลวก เส้นมักกะโรนีหรือจะเรียกว่านึ่งก็ได้หรือจะเรียกว่าต้มก็ได้นะครับให้เส้นมันยุ่ยก่อนนะครับ เรื่องเราจะไปทำมักกะโรนีผัดได้นะครับ โอ้ยังนะครับ เห็นไหมน้ำเดือดปุดๆนะครับ แข็งนะครับ เริ่มแล้วนะครับแต่ยังไม่นิ่มครับ แค่เริ่มนิดๆนะครับ เราใช้เส้นตา แอโร่นะครับ ว้าว เด็ดๆแล้วนะครับ เส้นเป็นไงบ้างครับ ยังไม่ได้นะครับ เกือบจะได้แล้วนะครับ รออีกสักครู่นะครับ ใช้เวลาพอประมาณเลยนะครับ สักครู่นะครับ เราไปเอาที่ตักก่อนนะครับ ตักแบบนี้นะครับ ครับ คนดูนะครับ นิ่มใช้ได้หรือยังนะครับ อีกหน่อยนะครับ อีกหน่อยนะครับ ร้อนนะครับ เกือบแล้ว เกือบแล้วนะครับ นิดนึงครับ โอ้ ได้ ใช้ได้นะครับ เพราะว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ดูกันเลยครับ นับในใจ 1 ถึง 10 ตักครับ ว้าว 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 หรี่ไฟหน่อยนะครับ หรี่ไฟนิดหนึ่งนะ กว่าเส้นเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่ในกระบวยนะครับ ไม่ยอมเข้านะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคปิดแก๊สก่อนนะครับไม่รู้เส้นจะพอหรือเปล่านะครับ นี่เส้นที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ เทน้ำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยผัดนะครับ เดี๋ยวเรามาบีบซอสกันเป็นซอสพริกนะครับ ซองเล็กๆนะครับ มันเป็นที่ต้องไปทำ เป็นสปาเกตตี้นะครับ อุ้ย ขาดนะครับ ตะหลิวอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยลื่นนะครับ ใช้กรรไกรก็ได้นะครับเพราะว่ามัน หยิบแล้วมันลื่นนะครับก็เป็นกรรไกรแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้เป็นซอสพริกนะครับ ซอสพริก ตาแอโร่นะครับ เหมือนกับเส้นเลยนะครับเส้นก็ตาแอโร่เหมือนกัน นะครับ เราไปก่อนนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นซอสหอยนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ อันนี้คือ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสนะครับ ให้มีความกลมกล่อมนะครับ น้ำตาลตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีน้ำปลาด้วยนะครับ
ไม่ใส่
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แต่แม่ครัวบอกว่าไม่ใส่น้ำปลานะครับ ตามด้วยไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับ สัก2ฟองครับ หรือใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะครับ
เราไม่มีเนื้อสัตว์นะคะเลยใส่ไข่ไป3ฟองเลย ไม่มีเนื้อผัดอย่างไม่มีเนื้อสัตว์อย่างอื่น
เราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์นะครับ ธรรมดาเราต้องใส่นะครับ แต่นี่เครื่องเราไม่พอนะครับ จะใส่พวกกุ้งก็ได้นะครับ หมูนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องเราไม่พอเราเอา วัตถุดิบเท่าที่เรามีนะครับ ตามด้วยซอสนะครับ ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศผสมรวมกันไปเลยนะครับ เราลองมาชิมดูรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ แซ่บไหมนะครับ
หวานไปนิด
บอกหวานไปนิดนึงนะครับ
ก็เค็มอยู่นะ
อะไรนะ
ก็เค็มอยู่นะ ขอตัว ลองชิมดิป๊าป๊า
ร้อนมากเลยครับ ก็ได้นะ
ฮะ
ก็ได้นะ
ได้แล้วนะ เกลียดตำพริกไทยนะคะใช้พริกไทยป่นนะคะงานนี้
เราไปใส่ป่นปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นนะครับ
ไม่รู้
รสชาติใช้ได้ละแบบบ้านๆ
ลืม ใส่พริกป่นหน่อยไหม เพราะว่าไม่เผ็ด
พริกป่นไม่มีครับ
อ๋อพริกป่นไม่มีเหรอ ได้ไม่ใส่ก็ได้
เอาวัตถุดิบ เรามาตักใส่จานดูด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เอาใช้นี่ทำเถอะ อันนี้เถอะ
โอเคนะครับนี่นะครับ มักกะโรนีของเรานะครับ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ไม่ใช่มักกะโรนีพูดผิดนะครับสปาเกตตี้ของเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ทำแบบบ้านๆนะครับ